จากวายร้ายประจำโรงเรียน สู่พี่เลี้ยงแห่งชาติที่ทุกคนรัก นี่คือเรื่องราวของ Steve Harrington ตัวละครจาก Stranger Things โดยในซีซั่นแรกนะครับผมที่น้องดัฟเฟอร์นะครับผู้สร้างซีรีส์นี้เนี่ยนะครับตั้งใจให้ตัวละครอย่างสตีฟเนี่ยเป็นเพียงวายร้ายที่น่ารำคาญ และอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตตั้งแต่ตอนจบซีซั่นหนึ่งด้วยซ้ำครับผมแต่ทุกอย่างนะครับก็เปลี่ยนไปโดยการต่อสู้ครั้งแรกของเขาเนี่ยที่จับไม้เบสบอลพันตะปูต่อสู้กับเดโมกอร์กอนที่ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอ้หนุ่มคิงสตีฟที่ขี้เก๊กแต่มีสัญชาตญาณของการเป็นผู้กล้าหาญนั่นเองครับโดยจุดเปลี่ยนที่แท้จริงนะครับคือความสัมพันธ์กับตัวละครอย่างดัสตินในซีซั่นสองที่เคมีเข้ากันอย่างเหลือเชื่อระหว่างสตีฟและดัสตินนะครับทำให้ผู้สร้างนะครับตัดสินใจขยายบทบาทของเขาให้เป็น Mom Steve หรือแม่นมสตีฟโดยไม่ตั้งใจ โดยตัวเขานะครับได้พัฒนาจากการตามหาความรักจากแนนซี่สู่การค้นพบความหมายของชีวิตในการเป็นสุดยอดพี่เลี้ยงและดูแลปกป้องกลุ่มเด็กๆนั่นเองครับ โดยสื่อต่างๆเนี่ยนะครับก็ต่างยกย่องการพัฒนาตัวละครของสตีฟว่าเป็นตัวแทนของการไถ่ถอนและการเติบโตอย่างแท้จริง เขายอมรับว่าชีวิตวัยรุ่นที่เพียบพร้อมของเขานะครับไม่มีความหมายเท่ากับการเป็นที่พึ่งให้กับเด็กๆแม้จะถูกสัตว์ประหลาดนะครับทำร้ายสารพัดแต่เขาก็ไม่เคยลังเลที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนๆของเขาและนี่คือสาเหตุว่าทำไมแฟนๆถึงยกให้เขาเป็นพี่เลี้ยงแห่งชาติที่ทุกคนนะครับไม่อยากให้เขาตายในซีซั่นสุดท้ายและ Steve Harrington นะครับพิสูจน์แล้วว่าบทบาทที่คาดไม่ถึงนำมาซึ่งเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง